ชยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานา
สวัสดีครับ จัดคลิป เพราะเป็นวันอังคาร แล้วก็วันนี้ น่าจะบอกว่า ต้องติดตาม เพราะ มี แม่พิมพ์สี่แม่พิมพ์ เป็นพระรุ่นหนึ่ง ท่านทำไว้เป็นเป็นชุด เดี๋ยว คอยติดตามนะครับ องค์แรกวันนี้ เป็นพระ เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้ ที่โคนต้นโพครับ ท่านสร้างไว้ สวยงามมาก มอง ถ้าเจอ อย่ามองข้าม